สวัสดีครับขอนำคุณผู้ชมมาติดตามการถ่ายทอดสดการแข่งขันฟุตบอลโตโยต้าไทยลีกครับชมเกมระหว่าง PT ประจวบ FC ครับเปิดบ้านพบกับราชบุรีมิตรผล FC ครับ
สำหรับตอนนี้นะครับทางราชบุรีมิตรผลครับอยู่อันดับที่8นะครับเตะไป 21 นัดมีอยู่ 32 คะแนนนะครับส่วนทางฝั่ง PT ประจวบครับอยู่อันดับที่ 14 ครับในโซนตกชั้นนะครับเตะไป 21 นัดมีอยู่ 23 คะแนนครับไปดูเล่นทั้ง 2 ทีมกันนะครับไปดูทั้งฝั่ง PT ประจวบเจ้าถิ่นกันก่อนนะครับในระบบ 5-3-2 ครับฝั่งราชบุรีมิตรผล FC ครับในระบบ 4-3-3 ครับ
นับถอยหลังแล้วครับเกมกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับผู้ตัดสิน คุณเชลเลิกงามสมเป่าเริ่มเกมครับ เป็นราชบุรีมิตรผล FC เป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมก่อนนะครับบุกจากขวาไปซ้ายต้องมงคืนกลับมาก่อนครับวิเลนโมต้า จังหวะขึ้นไปมง ชิงจังหวะกันอยู่แล้วข้างหน้าเลี้ยงลายแทงต่อมาวิล้ำไม่ล้ำไม่รู้เล่นก่อนครับทะลุมาแล้วครับจังหวะของวิเลนเอลิเก้ดึงรอเพื่อนแล้วปั่นโค้งนี่โอ้โห โดนเซฟไว้ได้ก่อนครับ
โอ้แต่จังหวะนี้ยิงไปก่อนครับวิลเลียมเอลิเก้ครับต้องปัดครับกำพลปฐมอัคกุลครับ ถอยกลับไปปัดได้กันแต่ว่าล้ำหน้าไปแล้วครับ
อาลาบูเอกลับมาที่ลองจิวใหม่ พิวัตรเข้าไปรอข้างในแล้วครับลองจิวลากจิวหาแล้วลองจิวกระชากแล้วก็มีโอกาสล็อกอีกทีหนึ่งลองจิวไหลมาโล่งๆยิงโอ้โหโด่งข้ามคานครับโอกาสทองเลยครับคาราบูเอครับลูกนี้ยิงไม่ตรงกรอบ
ลองจิวลากไปล็อกโอ้โหสระยู หลงไปเลยครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ย ปาดกลับมาให้คาราบูเอครับแปะโอ้โหมีเวลานะครับแต่ยิงออกไปเองครับ
จะโต้กลับเหมือนกันครับแต่กฤษณนนท์เก็บบอลไว้ไม่อยู่ครับยังได้อยู่ครับ กิตติศักดิ์โฮชินเปิดกลับมาคราวนี้ได้โขกด้วยโอ้โหไม่ตรงครับคราวนี้เป็นพีราวัฒน์ครับได้มงแต่ว่าโด่งข้ามคานไป
ลูกเปิดของกิติศักดิ์ครับดูครับ เปิดแล้วก็ดีที่สะบัดแล้วมันบอลมันเหินข้ามคานออกไปครับ รอบอลอยู่แต่ว่าบอลมาไม่ถึงเขาครับ
มาอีกทีเหมือนกันครับจังหวะได้ลุยครับสรันยูเปิดโด่งลูกนี้แล้วก็โดนมงไว้ได้ก่อนแถว2วอลเล่แล้วโอ้โหยังบล็อกได้อยู่อีกทีครับแรมซี่ยิงก็ไม่ตรงครับโอ้โห สองครั้งซ้อนๆครับ
โอ้โหจังหวะนี้ครับติดบล็อกนะครับจังหวะแรกนี่ ทางชุติพลยิงก่อนแต่มันเบาครับติดบล็อกกระดอนไปเข้าทางแรมซี่หวดข้ามคานไปเลยครับโอ้โห วันนี้บอลไปไม่ค่อยถึงทางด้านซ้ายของเขานะครับเอียนแรมซี่
เล่นเป็นลูกสูตรนะครับไหลย้อนคืนกลับมาให้แรมซี่เปิดติดบล็อกแล้วบอลออกไหม เก็บเล่นครับ เคลียร์ทิ้งก่อนเลยครับเกียรติศักดิ์เจียมอุดม บอลมาเข้าทางแรมซี่อีกที ตั้งกันใหม่ที่สรัญยูอินตราช วันเฉลิมลำบากแล้วโอ้โหยังโชคดีผู้ตัดสินเป่าจบครึ่งเวลาแรกก่อนนะครับโอ้พีทีประจวบ FC ครับกับราชบุรีมิตรผล FC ยังคงทำอะไรกันไม่ได้เสมอกันอยู่ที่0-0ครับ เอาละครับผู้ตัดสินเช็คความพร้อมแล้วครับครึ่งหลังครับกำลังจะเริ่มต้นขึ้นครับ เกมครึ่งหลังเริ่มแล้วครับเป็นทางฝั่งของพีทีประจวบครับเป็นฝ่ายเขี่ยลูกเริ่มเกมบ้างนะครับบุกจากขวาไปซ้าย จะเปิดเข้าไปครับโดยรัชพลนาวันโน ครับรัชพลเปิดมาแล้วก็ได้โขกด้วยติดเซฟจะซ้ำไม่ได้โอ้โดนเคลียร์ทิ้งมาก่อนมองข้างในครับยังไม่ให้จะดีดโอ้โหไม่ตรงซะแล้วครับแล้วจะโดนสวนเอาแล้วโอ้โหแล้วดูลองจิวพลิกครับลองจิวให้ต่อมาปาตินโยขึ้นมา2คนครับแล้วกลับมาที่ลองจิวอีกทีหนึ่งลองจิวลากจี้เข้าหาแล้วครับลองจิวตรงกลางมี2คนลองจิวเอียงแล้วหยอดโด่งมาคาลาบูเอลูกนี้บอลโอ้โหโดนมงทิ้งออกไปก่อนครับ
จังหวะหยอดมาให้ของลองจิวเนี่ยมันสุดเหยียดไปนิดนึงครับไม่ยิงเองครับจะแปะมาให้เพื่อนเนี่ยตรงนั้นนี่พีทีประจวบอยู่เต็มไปหมดครับ
ซีเฟนลองจิวครับ จะเปิดลองจิวเปิดโด่งมาลูกนี้ได้โขกด้วยโอ้โหโด่งข้ามคานครับลุกวูดแลนด์ อู้ลอยมามงแต่ว่าไม่ตรงกรอบครับอ้าวแล้วจะเจ็บหรือเปล่า
ทยอยกันเจ็บครับดูจังหวะตักมาของลองจิวแล้วก็วูดแลน เบียด
รัชพลครับโยนโด่งมาจังหวะนี้ได้โขกด้วยแต่ว่าก็ไม่ตรงครับโด่งข้ามคาน
แต่มุมของรัชพลครับแล้วก็โมต้าได้หม่งโอ้โหโดนเบียดอยู่2คนครับ
กฤษณานนท์ มาที่ลองจิว สีเป็นลองจิวครับให้คาราบุเอชิงกันมาแล้วแตะหนีจังหวะนี้สุดท้ายโอ้โหยังได้อยู่ลองจิวตรงกลางมีเพื่อนรออยู่ลองจิวลากจี้แล้วก็เปิดเข้ากลางโดนสกัดไว้ก่อนครับโอ้โหฟิลิปโปเซียนครับช่วยไว้เลยครับลูกนี้
หายแน่นอนครับลองจิวแตะหนีไปแล้วครับ แล้วก็ดึงจังหวะเปิดมีโรลเลอร์รออยู่โอ้โหมีปาตินโยด้วยครับแต่ว่าบอลมันไปไม่ถึงทั้งโรลเลอร์และปาตินโยครับดูครับ โอ้โหฟิลิปโปสยานไปทิ้งไม่ได้ครับ
แทงต่อมาอีกทีหนึ่งอมรเบิ้ลให้สวยเลยครับแรมซี่เปิดโด่งแล้วสอดมาได้โขกแล้วก็โอ้โหเบาเกินไปครับอูจะฟ้องแฮนด์บอลครับนี่ครับฟ้องกันใหญ่ครับเล่นต่อไปก่อนครับเดี๋ยว VR เช็คเอาครับผู้ตัดสินในสนามนะครับคุณชัยเลิศงามสมครับกับผู้ตัดสินที่ดูแล VAR อยู่ครับโอ้โห เกมนี้อาจจะตัดสินกันด้วยการตัดสินใจของคุณชัยเลิศงามสมครับว่าลูกนี้เป็นจุดโทษหรือเปล่าครับโอ้โหผู้ตัดสินจะดูว่ามืออยู่ในลักษณะที่เป็นธรรมชาติหรือเปล่า เจตนาทำให้ตัวใหญ่ขึ้นหรือเปล่า โอ้โหดูแบบนี้นี่สุ่มเสี่ยงนะครับนั่นน่ะ ผู้ตัดสินดู VAR แล้วครับจะตัดสินใจว่าอย่างไรหลังจากที่ดูแล้วตัดสินใจว่า จุดโทษครับโอ้โห เป็นไปได้ครับ วัดชัยตะบกอ่องตระกูลครับได้แค่นั่งลุ้นเลยครับเดียวในเกมนี้จะมาไหม วิเลนโมต้าวิ่งเข้ามาแล้วก็ยิงลูกนี้โอ้โหเรียบร้อยครับ1-0ครับโอ้โหเจ้าถิ่นพีทีประจวบครับได้ประตูขึ้นนำ
เอกลักษณ์ทองกฤษแล้วก็เป็น โมต้ายิงเข้าไปครับยิงไปทางซ้ายของตัวเองครับส่วนกำพลเนี่ยพุ่งผิดทางครับ
แต่ก็อยู่ที่ผู้ตัดสินแล้วครับว่าจะให้เวลาในเกมนี้เพิ่มอีกสักเท่าไหร่นะครับยังไม่จบแล้วเป่าบ้างจุดโทษครับโอ้โห มีเหมือนกันครับโอ้โหเป็นไปได้ครับโอ้โหนี่แหละครับดูครับ จุดโทษเราเพิ่งดูภาพช้าเพิ่งจะจบไปเลยครับมาเป็นจุดโทษของราชบุรีบ้างครับ โอ้โหดูครับผู้เล่นของพีทีประจวบมันถึงกับเรียกได้ว่านอนเลยครับ
เดี๋ยวดูภาพช้าครับ จังหวะทางด้านซ้ายครับลองจิว เปิดเข้ามาแล้วก็มงทิ้งไม่ได้ครับ ราชพลโอ้โห จังหวะปฐมชัยเนี่ยโถมเข้ามาจะเล่นครับ
เอาครับฟิลิปโรเลอร์ยิงลูกนี้แล้วโอ้โหโดนเซฟโดนเซฟครับโอ้โหไม่ได้ครับโอ้โห ณัฐพงษ์ฮีโร่เลยครับโดนจุดโทษแล้วผู้ตัดสินก็น่าจะเป่าจบเกมแล้วด้วยครับโอ้โหกอดกันกลมเลยครับพีทีประจวบครับเสียจุดโทษในจังหวะสุดท้ายของเกมแต่ว่าฟิลิปโรเลอร์ยิงไปโดนเซฟครับ ดูอีกทีครับ
ดูครับโรลเลอร์ก้าวเข้ามาแล้วก็ยิงโอ้โหมือขวาเนี่ยปัดไปได้ครับ
แต่ ต้องดูว่ามีอะไรหรือเปล่านะครับเพราะดู16ที่เข้ามาเร็วเนี่ย ผู้ตัดสินจะว่าอะไรหรือเปล่าครับฟิลิปโปสยานเข้ามาเร็วมากนะครับแต่ก็อยู่ที่ดุลพินิจของผู้ตัดสินนะครับว่ามันเป็นการเข้าที่รบกวนหรือเปล่า ถึงแม้เกมจบไปแล้วก็ <laughs> ก็ต้องรอให้ชัวร์ก่อนครับนี่ครับอูสะใจใหญ่เนี่ยแหละครับเนี่ยแหละครับอย่างที่เรียนครับถ้าเกิดเกมจบผู้ช่วยผู้ตัดสินทั้งสองฝั่งต้องเดินเข้ามาหาคุณชัยเลิกดังนั้นยังไม่จบครับโอ้โห เอาเลยครับเพราะว่าที่เราเห็นเมื่อสักครู่นะครับอยู่ที่ ศิวกรภูดมครับจะรายงานอะไรให้คุณชัยเลิกนะครับเพราะมีฟิลิปโปสยานครับที่ขยับเข้ามา โอ้โหดูภาพช้าตรงนี้ ขยับเข้ามาก่อนจริงๆแล้วครับและผู้ตัดสินก็ดู VAR ตัดสินใจยิงใหม่ครับโอ้โหเป็นไปได้ครับ โอ้โหเนี่ยแหละครับชี้เลยครับว่าคนที่เข้ามาก่อนก็คือฟิลิปโปสยานครับเอาเปลี่ยนครับเป็นลองจิวบ้างครับลองจิวครับดูกับณัฐพงศ์ครับ ลองจิววิ่งเข้ามาแล้วยิงเรียบร้อยครับโอ้โหตีเสมอได้ครับผู้ตัดสินก็เป่าจบเกมทันทีครับนี่คือ action สุดท้ายในเกมนี้อย่างแท้จริง พีทีประจวบ FC ครับเสมอกับราชบุรีมิตรผล FC ไปแบบ สุดมันเลยนะครับ1-1ครับ
โอ้ก็ต้องบอกว่าเป็นดราม่าจริงๆครับในช่วงท้ายเกมครับ